แนวข้อสอบมาตรฐานด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพชุดที่ 2 นะครับ ข้อ 1 มาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูมีจำนวนกี่ข้อกอไก่ 3 ข้อ ขอไข่ 5 ข้อ คอควาย 2 ข้อ งองู 9 ข้อ เฉลยนะครับ ขอควายนะครับ 2 ข้อ เพราะมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพก็คือผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี และผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการครุสภากำหนดต่อไปนี้วงเล็บ 1 การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนวงเล็บ 2 การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะนะครับ ข้อ 2 การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนใช้เวลาตามข้อใดกอไก่ 6 เดือน ขอไข่ไม่น้อยกว่า 1 ปี คอควาย 1 ปี งองู 9 เดือน เฉลยนะครับ ขอไข่นะครับไม่น้อยกว่า 1 ปี เพราะการผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ ข้อ 3 สาระความรู้ในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูส่วนการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนมีจำนวนกี่ข้อกอไก่ 3 ข้อ ขอไข่ 5 ข้อ คอควาย 2 ข้อ งองู 6 ข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ 6 ข้อ เพราะสาระความรู้ในมาตรฐานการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาเฉพาะมี 6 ข้อดังนี้นะครับ 1. นักศึกษาต้องมีการบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา 2. นักศึกษาฝึกปฏิบัติการวางแผนการศึกษาผู้เรียนโดยการสังเกต สัมภาษณ์ รวบรวมข้อมูล และนำเสนอผลการศึกษา 3. นักศึกษามีส่วนร่วมกับสถานศึกษาในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร รวมทั้งการนำหลักสูตรไปใช้ 4. นักศึกษาต้องฝึกการจัดทำแผนการเรียนรู้ร่วมกับสถานศึกษา 5. นักศึกษาต้องฝึกปฏิบัติการดำเนินการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในสถานศึกษาและ 6 นะครับ นักศึกษาต้องจัดทำโครงงานทางวิชาการนะครับ ข้อ 4 สาระความรู้ในมาตรฐานการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาเฉพาะส่วนการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนมีกี่ข้อกอไก่ 3 ข้อขอไข่ 5 ข้อคอควาย 10 ข้ององู 6 ข้อ เฉลยนะครับคอควายนะครับ 10 ข้อ เพราะสาระความรู้ในมาตรฐานการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะมี 10 ข้อ 1. ครูต้องมีการบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา 2. ครูต้องมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ครูต้องมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ 4. ต้องมีการเลือกใช้การผลิตสื่อและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ 5. ครูต้องมีการใช้เทคนิคและยุทธวิธีในการจัดการเรียนรู้ 6. ครูต้องมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 7. ครูต้องมีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียน 8. ครูต้องมีการนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 9. ครูต้องมีการบันทึกและรายงานผลการจัดการเรียนรู้และ 10 นะครับ ครูต้องมีการสัมมนาทางการศึกษานะฮะ ข้อ 5 สมรรถนะในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในส่วนการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนมีจำนวนกี่ข้อกไก่ 3 ข้อขอไข่ 5 ข้อคอควาย 10 ข้ององู 6 ข้อ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ 4 ข้อ เพราะสมรรถนะในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในส่วนการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนมี 4 ข้อดังนี้นะครับ 1. นักศึกษาต้องสามารถศึกษาและแยกแยะผู้เรียนได้ตามความแตกต่างของผู้เรียน 2. นักศึกษาต้องสามารถจัดทำแผนการเรียนรู้ 3. นักศึกษาต้องสามารถฝึกปฏิบัติการสอนตั้งแต่การจัดทำแผนการสอนปฏิบัติการสอนประเมินผลและปรับปรุงและ 4 นะครับนักศึกษาต้องสามารถจัดทำโครงงานทางวิชาการได้นะครับ ข้อ 6 สมรรถนะในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในส่วนการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะมีจำนวนกี่ข้อกไก่ 4 ข้อขอไข่ 3 ข้อคอควาย 9 ข้ององู 6 ข้อ เฉลยนะครับตอบกไก่นะครับ 4 ข้อ เพราะสมรรถนะในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในส่วนการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะมี 4 ข้อดังนี้นะครับ 1. นักศึกษาต้องสามารถจัดการเรียนรู้ในสาขาวิชาเฉพาะ 2. นักศึกษาต้องสามารถประเมินปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน 3. นักศึกษาต้องสามารถทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนและ 4 นะครับนักศึกษาต้องสามารถจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ข้อ 7 มีส่วนร่วมกับสถานศึกษาในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรรวมทั้งการนำหลักสูตรไปใช้ข้อความดังกล่าวนี้อยู่ในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูประเภทใดกไก่สาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะขอไข่สาขาความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนคอควายจรรยาบรรณวิชาชีพครูงองูมาตรฐานปฏิบัติงาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ สาระความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ เพราะมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครู ข้อ 1 การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน สาระความรู้ วงเล็บ 1 การบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา วงเล็บ 2 ฝึกปฏิบัติการวางแผนการศึกษาผู้เรียน โดยการสังเกต สัมภาษณ์ รวบรวมข้อมูล และนำเสนอผลการศึกษา วงเล็บ 3 มีส่วนร่วมกับสถานศึกษาในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร รวมทั้งการนำหลักสูตรไปใช้ ข้อ 3 ก็คือข้อเฉลยนะครับ วงเล็บ 4 ฝึกการจัดทำแผนการเรียนรู้ร่วมกับสถานศึกษา วงเล็บ 5 ฝึกปฏิบัติการดำเนินการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในสถานศึกษา และข้อ 6 นะครับ การจัดทำโครงงานทางวิชาการ ส่วนสมรรถนะในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ วงเล็บ 1 สามารถศึกษาและแยกแยะผู้เรียนได้ตามความแตกต่างของผู้เรียน วงเล็บ 2 สามารถจัดทำแผนการเรียนรู้ วงเล็บ 3 สามารถฝึกปฏิบัติการสอนตั้งแต่การจัดทำแผนการสอน ปฏิบัติการสอน ประเมินผลและปรับปรุง และวงเล็บ 4 สามารถจัดทำโครงงานทางวิชาการนะครับ ข้อ 8 การสัมมนาทางการศึกษา ข้อความข้างต้นนี้อยู่ในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูประเภทใดนะครับกไก่ สาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะขอไข่ สาระความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนคอควาย จรรยาบรรณวิชาชีพครู งองู มาตรฐานปฏิบัติงาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ สาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะ เพราะมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในข้อ 2 การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะ สาระความรู้นะครับวงเล็บ 1 การบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาวงเล็บ 2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญวงเล็บ 3 การจัดกระบวนการเรียนรู้วงเล็บ 4 การเลือกใช้การผลิตสื่อและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้วงเล็บ 5 การใช้เทคนิคและยุทธวิธีในการจัดการเรียนรู้วงเล็บ 6 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้วงเล็บ 7 การทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนวงเล็บ 8 การนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนวงเล็บ 9 การบันทึกและรายงานผลการจัดการเรียนรู้และวงเล็บ 10 นะครับการสัมมนาทางการศึกษาซึ่งการสัมมนาทางการศึกษาก็คือข้อเฉลยนะครับส่วนสมรรถนะในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะวงเล็บ 1 สามารถจัดการเรียนรู้ในสาขาวิชาเฉพาะวงเล็บ 2 สามารถประเมินปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียนวงเล็บ 3 สามารถทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนวงเล็บ 4 สามารถจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ข้อ 9 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อความข้างต้นนี้อยู่ในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูประเภทใดนะครับกไก่ สาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะขอไข่ สาระความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนคอควาย จรรยาบรรณวิชาชีพครู งองู มาตรฐานปฏิบัติงาน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับสาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะ เพราะมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในข้อ 2 การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะสาระความรู้ดังนี้นะครับวงเล็บ 1 การบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาวงเล็บ 2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญซึ่งข้อนี้นะครับเป็นคำเฉลยนะฮะวงเล็บ 3 การจัดกระบวนการเรียนรู้วงเล็บ 4 การเลือกใช้การผลิตสื่อและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้วงเล็บ 5 การใช้เทคนิคและยุทธวิธีในการจัดการเรียนรู้วงเล็บ 6 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้วงเล็บ 7 การทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนวงเล็บ 8 การนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนวงเล็บ 9 การบันทึกและรายงานผลการจัดการเรียนรู้และวงเล็บ 10 นะครับการสัมมนาทางการศึกษาส่วนสมรรถนะการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะวงเล็บ 1 สามารถจัดการเรียนรู้ในสาขาวิชาเฉพาะวงเล็บ 2 สามารถประเมินปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียนวงเล็บ 3 สามารถทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนและวงเล็บ 4 นะครับสามารถจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ข้อ 10 การจัดทำโครงงานทางวิชาการข้อความข้างต้นนี้อยู่ในมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูประเภทใดนะครับกไก่สาระความรู้ในการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะขอไข่สาระความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนคอควายจรรยาบรรณวิชาชีพครูงองูมาตรฐานปฏิบัติงาน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับสาระความรู้ในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ เพราะมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพครูในข้อ1นะครับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสาระความรู้วงเล็บ1การบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษาวงเล็บ2ฝึกปฏิบัติการวางแผนการศึกษาผู้เรียนโดยการสังเกตสัมภาษณ์รวบรวมข้อมูลและนำเสนอผลการศึกษาวงเล็บ3มีส่วนร่วมกับสถานศึกษาในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรรวมทั้งการนำหลักสูตรไปใช้วงเล็บ 4 ฝึกการจัดทำแผนการเรียนรู้ร่วมกับสถานศึกษาวงเล็บ 5 ฝึกปฏิบัติการดำเนินการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในสถานศึกษา และวงเล็บ 6 นะครับ การจัดทำโครงงานทางวิชาการ ซึ่งเป็นคำตอบในข้อนี้นะครับ ส่วนสมรรถนะการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน วงเล็บ 1 สามารถศึกษาและแยกแยะผู้เรียนได้ตามความแตกต่างของผู้เรียน วงเล็บ 2 สามารถจัดทำแผนการเรียนรู้ วงเล็บ 3 สามารถฝึกปฏิบัติการสอน ตั้งแต่การจัดทำแผนการสอน ปฏิบัติการสอน ประเมินผลและปรับปรุง และวงเล็บ 4 นะครับ สามารถจัดทำโครงงานทางวิชาการ